สวัสดีค่ะ บีม กวี เผยเหตุออยภรรยาต้องแอดมิตลูกแฝดมาพร้อมหน้า แห่ส่งกำลังใจ สามีเฝ้าไม่ห่าง บีม กวี เผยเหตุออยภรรยาต้องแอดมิตลูกแฝดมาพร้อมหน้า แห่ส่งกำลังใจให้หายเร็วๆเป็นภาพเห็นภาพแล้วอดห่วงไม่ได้ แฟนๆ อดเป็นห่วงไม่ได้เมื่อเห็นภาพคุณพ่อลูกสี่ บีม กวี พร้อมน้องๆ แฝดทั้งสี่มาพร้อมให้กำลังใจแม่ออย อติพรที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท หลังบีมเผยภาพภรรยาเข้าแอดมิดด่วนพร้อมแจ้งเหตุว่า หม่ามี้มาผ่าไส้ติ่ง พ่อพ่อมาเฝ้าลูกๆมาเยี่ยม วันนี้ไม่ได้ไลฟ์ขายเสื้อแล้วนะ เดี๋ยวนัดใหม่ปลอ บ้านเราถ่ายรูปไม่เคยมองกล้องพร้อมกันสักที ท่ามกลางเพื่อนๆ คนบันเทิงและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์อวยพรให้หายเร็วๆ อาทิ ขอให้หายไวๆนะคะหม่ามี้ แข็งแรงหายไวๆค่ะ ขอให้คุณออยหายไวๆนะคะ เป็นต้น ขอบคุณข่าวสดค่ะ